You're never gonna make it, you're not good enough There's a million other people with the same stuff you're the thing You think are different, and you must be kidding You think you're gonna hit it, but you just don't get it It's impossible, it's not probable, irresponsible Too many obstacles, you gotta stop it though, you gotta take it slow You can't be a pro, no waste your time no more Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn if you say you disapprove I'm gonna make my move, I'm gonna make it soon And I'll do it cause it's what I wanna fucking do Cause all these opinions and all these positions They come in in millions, they rock in your vision But no you can't listen, that shit is all fiction Cause you hold the power as long as you're <laughs> gonna make it. Make Maybe you could fake it But you're never gonna make it Are you just gonna take that? Make them take it all back สวัสดีทุกคนผมบอบนะครับแล้ววันนี้เราก็อยู่กับตัวละครอย่างเอสเต้นั่นเองครับผมมาครับและนี่ก็ถึงเวลาของเขาทันทีนะครับเอสเต้ครับตัวละครสายฮิลเลอร์สุดแรงนะครับสายฮิลเลอร์ที่เอาไ้เล่นทีมไฟได้ค่อนข้างเก่งมากๆเลยนะครับแล้วก็เป็นตัวที่ถูกหยิบมาค่อนข้างบ่อยในแล้งส,งสูงๆนะครับไม่ว่าจะเอามาเล่นกับคอมโบ ตัวละครต่างๆกันนะครับไม่ว่าจะเป็นอีเซียครับเป็นตัวของเอ่อคิมมี่ก็ได้เหมือนกันนะครับเขาเล่นได้ค่อนข้างหลากหลายเลยนะครับวันนี้เราก็จะมาดูกันนะครับว่าตัวละครเขาเนี่ยมันมีดียังไงนะครับความโกงเขาเนี่ยมันโกงได้มากแค่ไหนครับแล้วก็รวมถึงทิควิธีการเล่นต่างๆนะครับแต่ก่อนอื่นเนี่ยเราจะไปดูที่สกิลตัวละครก่อนเลยแล้วกันนะครับว่าตัวเขาเนี่ยทำอะไรได้บ้างนะครับถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลยครับผม เติมเพชรราคาถูกคุ้มแบ่งจ่ายได้ต้องที่ Lishman Shop และล i ช h m a ครับการแข่งขันคว้างเงินแสนกำลังจะเริ่มขึ้นพร้อมกิจกรรมรหรับผู้ชมทางบ้านลุ้นรับเพชรที่ไลน์ @lishmanshop ร่วมชม Watch Party ไปพร้อมกับเหล่าสตรีมเมอร์และมีของรางวัลร่วมตลอดการไลฟ์มูลค่ารวมกว่า40,000บาทแล้วมาร่วมลุ้นร่วมเชีีรยกับเราได้ที่แฟนเพจ i ิ h m a n s h o p แล้วเจอกัน มาครับเดี๋ยวเรามาเรื่องมนที่พสติของตัวเอสเตันก่อนนะครับพสติของเขาก็คือเมื่อตัวคัมพีแสงจันทานะครับแจกครบเต็ม100เนี่ยการโจมตีครั้งต่อไปของเอสเต้นครับจะทาความเสียหายเวทเพิ่มเติมแล้วก็สโลคู่ต่อสู้ด้วยนั่นเองนะครับซึ่งมันจะค่อยๆขึ้นมาเองเนาะโอเคพอมันครบร้อยแล้วแบบนี้นะครับการโจมตีครั้งต่อไปปุ๊บมันจะทําการสร้างดาเมจเวทครับแล้วก็สโลคู่ต่อสู้แป๊บหนึ่งนะครับแล้วก็จะค่อยๆรีขึ้นมาแบบนี้ครับและเรานะครับสามารถเร่งให้ตัว แค่สิเนี่ยมันเต็ม100ได้เร็วขึ้นนะครับด้วยการใช้สกิลหนึ่งเนี่ยฮิวเพื่อร่วมทีมนะครับเดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้ดูนะครับอ่ะเดี๋ยวลองนับใหม่นะครับเมื่อกี้4นาที4วินะครับมาดูกันว่าจะเต็มเมื่อไหร่ใช้เวลา15วินาทีนะครับในการชาร์จให้มันเต็มนะจาก4นาทีสวิเมื่อกี้ขึ้นมาเป็น4นาที19วินาทีนั่นเองนะครับมันก็จะรีค่อนข้างชา์นะแต่ว่าทีนี้มันมีวิธีเร่งครับก็คือเราจะทําการฮิวเพื่อนร่วมทีมไปด้วยนนะครับบบแี้ ตึ๊บอ่าลองนับดูนะครับตอนนี้4นาที34นะจะสังเกตได้ชัดนะครับว่าตัวแพสซีฟเนี่ยมันขึ้นเร็วเห็นได้ชัดเลยนะครับอ่าครบแล้วนะครับตอนที่4นาที41นะครับใช้เวลาเพียง7วินาทีเท่านั้นเองนะครับขึ้นมาค่อนข้างเร็วเลยนะเราจะใช้สกิลนี้ครับร่วมกับการฮิลเพื่อร่วมทีมนะเราก็จะใช้ไปนะครับเราก็ตีปกติไปด้วยนะสร้างดาเมจเวทครับแล้วก็สโลว์คู่ต่อสู้ครับแล้วก็ตัวของแพสซีฟเนี่ยมันจะสามารถตีเป็นดาเมจกระเด้งได้ด้วยนับ แบบนี้ครับมันจะเด้งไปหนึ่งคนที่อยู่ใกล้ๆนะประมาณนี้นะครับสําหรับตัวของแพสซีฟของเอสเต้ครับมาต่อกันที่สกิลหนึ่งของตัวเอสเต้นะครับสกิลหนึ่งเขาเนี่ยก็คือเอสเตะครับจะทําการเลือกเพื่อนร่วมทีมหนึ่งคนนะครับเพื่อฮิวเขานะแบบนี้ครับอันนี้คือเลือกได้แค่หนึ่งคนนะครับพอฮิวปุ๊บดาเมจแรกเนี่ยมันจะแรงนะครับแล้วก็จะค่อยๆฮิวดาเมจขึ้นเรื่อยๆประมาณนี้นะครับซึ่งตัวสกิลหนึ่งเนี่ยมันจะเชื่อมฮิวกับเพื่อนเป็นเวลา5วินาทีนั่นเองนะครับ และในขณะที่ฮิลเนี่ยตัวเอสเตนะครับจะได้รับบัฟความเร็วเคลื่อนที่เพิ่มขึ้นนะครับทำให้สามารถวิ่งเคลื่อนที่ไปพร้อมกับเพื่อนได้นะแต่ว่าถ้าเราเนี่ยเคลื่อนที่ออกไปจากเพื่อนไกลมากเกินไปนะครับตัวสายฮิลนี้เนี่ยมันก็จะขาดนะครับแบบนี้ครับอันนี้คือสายขาดแล้วก็จะไม่ได้รับผลฮิลครับก็ประมาณนี้แล้วนะครับสำหรับตัวของสกิลหนึ่งเอสเตครับไม่ยากครับเข้าใจง่ายมากต่อไปคือสกิลสองของเอสเตนะครับสกิลนี้เนี่ยมีชื่อว่าวิหารเทพีจันทานะครับเขาจะ ทำการวางวงสโลไปที่พื้นนะครับแบบนี้ครับศัตรูที่อยู่ในวงเนี่ยก็จะโดนสโลลงนะครับแต่ว่าถ้าอยู่ที่ขอบเนี่ยก็จะโดนสโลหนักมากๆเลยนะครับให้ทุกคนสังเกตดูนะครับแบบนี้ครับตอนแรกเรดาเนี่ยอยู่ไม่ได้อยู่ในวงนะครับพออยู่ในวงปุ๊บก็จะโดนสโลหนักมากๆนะครับแล้วก็ตัวของสกิลนี้เนี่ยเมื่อใช้เช็คพุ่มนะครับหรือว่าโดนศัตรูที่อยู่ในพุ่มเนี่ยเขาจะทําการเปิดแมปด้วยนะครับแบบนี้ครับประมาณนี้นะครับเราจะใช้สกิลนี้ในการเปิดแมปนะครับแล้วก็สโลสร้างซีซีนะครับเอาไว้เล่นในทีมไฟหรือว่า เล่นนอกทีมไฟก็ได้เหมือนกันนะครับต่อไปคือตัวอันติเมทของตัวเอสเตดนะครับมีชื่อว่าพรแห่งเทพจันทาน,นครับเมื่อกดใช้เนี่ยเอสเตดนะครับจะทําการผูกสายฮิวกับเพื่อนร่วมทีมทุกคนที่อยู่ในระยะการฮิวของเรานะครับแบบนี้ครับปึ้งอ่ะก็คือมันจะเชื่อมแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ตัวของสายเนี้ยมันจะอยู่ได้8วินาทีนะครับแล้วก็สกิลหนึ่งเราเนี่ยจะทำการรีคูลดาวนะ์นะ เดี๋ยวผมทดสอบให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับเมื่อใช้สกิลหนึ่งไปแล้วครับเรากดอันติีอีกทีหนึ่งนะครับตัวสกิลหนึ่งเนี่ยมันจะรีคูลดาวนะครับให้เราสามารถกดใช้เพื่อร่วมทีมเพิ่มได้อีกทีหนึ่งนะครับนอกจากนี้เนี่ยการให้เกาะของตัวสกิลหนึ่งนะครับมันก็จะแรงขึ้นเป็นเท่าด้วยนั่นเองนะครับเราจะใช้สกิลนี้เนี่ยในทีมไฟนะครับเวลาที่ ได้บวกกันเป็นกระจุกกระจุกนะครับตัวเอสเทเราเนี่ยก็จะฮิวเพื่อนได้ทุกคนเลยครับแต่ว่าข้อเสียของเขาเนี่ยก็คือแต่ว่าข้อเสียของเขามันก็คือการยืนเป็นกระจุกนี่แหละครับเวลาเจอฮีโร่ที่เก่งกับทีมที่ยืนเป็นกระจุกเนี่ยเขาก็จะเสียเปรียบมากๆเลยนั่นเองนะครับก็ต้องรักษาระยะการยืนให้ดีนั่นเองครับเวลาเล่นตัวของเอสเทสนะเพราะว่าตัวของเขาเนี่ยมันไม่มีสกิลเคลื่อนที่เลยนั่นเองนะครับต่อไปก็คือเทคนิคการคอมโบของตัวเอสเทนะครับจริงๆมันก็ไม่เชิงเป็นคอมโบเท่าไหร่นะัเพราะว่าตัวเขามันก็ส ผมก็เลยจะมาสอนที่แทนละกันนั่นเองนะครับอันดับแรกก็คือเวลาที่เราจะกดใช้อันตีนะครับแนะนําว่าให้กดสกิลหนึ่งไปก่อน,นครับแบบนี้ครับสกิลหนึ่งปุ๊บแล้วค่อยกดอันตีนะหลังจากนั้นเนี่ยตัวสกิลหนึ่งมันจะรีเซ็ตครูดาวอีกรอบหนึ่งนะครับเราค่อย กดฮิวนะครับในระหว่างนี้เนี่ยเราจะใช้ตัวแพสซีฟเนี่ยตีไปด้วยนะครับเพราะว่าในขณะที่ฮิวเนี่ยตัวแพสซีฟมันจะรีเร็วขึ้นนั่นเองนะครับแล้วก็จะทําให้ศัตรูเนี่ยติดสโลด้วยนั่นเองครับผมส่วนตัวของสกิลสอเนี่ยแนะนําว่าจะใช้เช็คพุ่มนะครับเราจะไม่เอาตัวเราเนี่ยเดินเข้าไปเช็คตรงๆนะประมาณนี้ครับเช็คไว้ว่ามีคนอยู่ในพุ่มหรือเปล่าครับแต่ว่าตัวของสกิลสอเนี่ยมันอาจจะคูลดาวนานนิดหนึ่งครับทำให้การโซนพื้นที่ของตัวเอสเดเนี่ยมันโซนได้ค่อนข้างยากนะคร ถ้าเจอเพื่อนร่วมทีมที่เป็นปา่าไฟเตอร์ถึกๆหน่อยนะครับหรือว่า EFP ถึกๆหน่อยเนี่ยตัวเรามันก็จะเล่นได้ง่ายขึ้นนั่นเองครับผมท่อนความโบวอีกสักรอบหนึ่งนะครับนั่นก็คือสกิลสองไม่หวางก็ได้ครับสกิลหนึ่งฮิวเพื่อนครับแล้วก็ค่อยๆตีไปเรื่อยๆนะอันตีครับแล้วก็ฮิวอีกรอบหนึ่งแบบนี้ครับก็คือมันจะเด้งเลือดค่อนข้างแรงนะครับในขณะที่เพื่อนร่วมทีมเนี่ยเขาใกล้ตายนะเพราะทุกคนไม่เห็นภาพนะครับผมจะกดตัวสกิลหนึ่งฮิวให้ดูนะครับอ่ะฮิ มันก็จะค่อยๆเด้งเลือดขึ้นนะทีนี้ถ้าเพื่อนร่วมทีมใกล้ตาย2คนครับเรากดอันติแล้วถ้าเลือกฮิวคนใดคนหนึ่งเนี่ยเลือดเขาจะเด้งขึ้นค่อนข้างเยอะนะครับแบบนี้ครับปึ๊บอ่ะกล่อสกิลหนึ่งมันจะรีคูลดาวค่อนข้างเร็วนะครับเมื่ออยู่ในสถานะอันตินะสำหรับสกิลของเอสเต้ก็มีประมาณเท่านี้นะครับต่อไปเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมเพ์นะครับว่าผมมีทิคเทคนิคการเล่นอะไรยังไงบ้างนั่นเองนะครับเจอกันครับมาครับเข้ามาอยู่กันในเกมเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เกมนี้นะครับเราอยู่กับทางด้านของอีเซียนะตรงเลนกลางครับจะเป็นบูเชคเทียนนะครับเลนเอ็กพีเป็นทามัสแล้วก็ป่าเป็นอาร์มอนนะครับฝั่งตรงข้ามเนี่ยโรมิงครับจะเป็นมิโนทอนนะเอ็มเอ็มเป็นออฟซิเดียครับป่าเป็นอันฟ้าเลนกลางเนี่ยเป็นทางด้านของตัวละครอย่างฟารามิดครับแล้วก็เอ็กพีเนี่ยทามัสเจอกับลาปูลาปูนั่นเองนะครับตอนนี้มิโนทอนกับฟารามิดเนี่ยโผล่ตรงกลางนะผมเริ่มมาผมจะ มาอยู่กับทานั้นของอีเซียเลยนะครับตั้งแต่ต้นเกมนะเกมนี้จะเน้นเล่นคอมโบเป็นอีเซียเอสเต็ดนะครับพยายามกดเรียนแล้วก็เลี้ยงอีเซียให้เกิดในต้นเกมนะครับผมจะไม่ได้ไปช่วยที่ป่าฟาร์มนะตอนนี้ก็เลยโดนบุกอยู่ครับเป็นท่านั้นของมิโนทอร์กับฟารามิดครับไปบุกนะมาช่วย MM เนี่ยตีตัวปูนะครับเอ้าอาร์มอนบอกโลมเลยนะครับน่าจะโดนแย่งบัฟไปนะเดี๋ยวลองเช็คดูครับน่ารับริงด้วยครับฟารามิดได้ฟ้าไปครับ น้องขอโทษทีนะเพื่อนนะไม่ได้ไปดูเลยครับช็อตนี้ไม่คิดว่าจะโดนนะจริงๆแล้วป่าเราก็มีทางน้าของพานิตอยู่นะเขาก็ฮิวไปครับเกมนี้ก็ตามสเตปครับถ้าอยู่กับแครี่เนี่ยเอาบูเชคเทียนบอกว่าสโลว์แฮนโลสกิลนะครับก็คืออาร์มอนมือช้าไปนะครับลาดคีบไม่ทันก็โลสกิลไปเลยนะครับไม่รู้ว่า ฝ่ายนั้นฝ่ายถูกนะผมก็มองว่าผมก็มีส่วนผิดนะแต่ว่ามันก็บางแผนมาแบบนี้นะครับเราก็จะทําการกดเลนทาาหน้าของออฟซิเดียนะครับวิธีที่โรมิงจะเล่นคู่กับ MM แล้วยืนแช่เลนแบบนี้นะครับสิ่งที่ควรทําก็คือพยายามพา MM เนี่ยตีปูตัวนี้นะครับเพราะว่าปูตัวนี้เนี่ยเขาจะทําให้ MM เราเนี่ยมีตังค์นะครับทําให้มันเกิดง่ายขึ้นกว่าเดิมนะเพราะว่าถ้าต่อให้คุณกดเลนได้แล้วคุณไม่เอาเนี่ยคุณก็จะไม่ได้ตังค์นะครับ ความได้เปรียบที่คุณสร้างมามันก็จะไร้ประโยชน์นะตอนนี้เต่าเกิดแล้วนะครับอันฟ้าปวดตรงกลางผมก็จะยังอยู่กับทางด้านของตัวเอ็มอยู่นะครับรอเขาฟาร์มจนค่อนข้างเกิดนะแล้วถ้าเขาเดินเราค่อยเดินด้วยครับผมจะไม่ได้ไปเช็คเต่านะจริงๆก็ถ้าว่าไปเช็คได้ไหมก็ไปเช็คได้นะครับแต่ว่าช็อตนี้เนี่ยมินอทอเขากลับมาอยู่กับทางด้านของตัวออคซิเดียครับผมก็เลยไม่ไปนะแต่มินทอทอเขาอันติมาแบบนี้ครับพยายามจะใช้สกิลสองสโลไว้ก่อนนะ แล้วพารามิเเข้ามาล้วงเพิ่มแล้วครับเราพยายามฮิวทางด้านของตัวอิเซียไว้ก่อนครับก็เลยยังรอดมาได้อยู่นะตอนนี้ครับอันฟ้าเนี่ยดูจากแมพแล้วกำลังเดินลงมาแล้วนะครับอีเซียเราก็เลยกลับเลยนะตอนนี้ฮิวตัวเองขึ้นมาก่อนครับสันนันของบูเช็กเทียนนี่ยังลงมาช้าอยู่นะครับราตโลทางด้านของพารามิดไว้ก่อนครับเข้ามาล้วงแบบนี้ก็ตายเองที่เรียบร้อยครับเรามีฮิวนะฮิวค่อนข้างแรงครับผ่งนของข้ามก็เลยต้องถอยเลยนะครับ จริงเกมนี้ทีมเราเนี่ยค่อนข้างพลิกตัวมาอ๋อขอภัยครับฝั่งมองข้ามเนี่ยพลิกตัวมาทําให้ตัวเอเซดเนี่ยเล่นค่อนข้างง่ายนะเพราะว่ามันไม่ค่อยมีตัวลวงที่เป็นแอสซิสขนาดนั้นนะครับทางด้านป่ากับตัวเอฟพี e เนี่ยเขาเป็นไฟเตอร์นะครับระยะการสกิลการพุ่งเขาเนี่ยมันค่อนข้างน้อยกว่าแอสซิสทั่วไปนะครับขอแค่เราหลบตัวอันติหรือว่าระยะพุ่งเขาได้เนี่ยก็จบแล้วนะครับ ถ้าจะหยิบเอสเดมาก็แนะนําให้หยิบมาในเกมแบบนี้นะครับเราวางซีอูสองเพื่อเช็คพุ่มนะตัวเราจะไม่ไปเอาตัวเข้าไปเช็คนะครับเพราะว่าซีอูสองเราเช็กได้นะเพราะว่าเราเนี่ยไม่มีสกิลมูบิลิตี้เลยครับเดินเข้าไปในพุ่มเนี่ยเท่ากับตายแน่นอนนะตอนนี้ฟารามดอยู่ตรงกลางนะครับทามาสัสโดนกดเรียนอยู่ด้านบนครับมินทอต,ตอนนี้เริ่มลงมาอยู่กับออสซิเดียแล้วนะครับบูชเชคเคียนขึ้นไปซ้อนบนครับแล้วมีอันฟ้าขึ้นไปด้วยตอนนี้ฟารามีกำลังลงมาตรงกลางนะครับ เล่นทางด้านของเอสเตดแล้วมายืนคู่เลนกับอีเซียแบบนี้เนี่ยพยายามมองที่แมปบ่อยๆนะครับจะตัดสินใจว่าจังหวะไหนควรถอยจังหวัดไหนควรเข้านะครับเนี่ยครับมี่เขาอันตีมาแบบนี้เราค่อยกดอันตีนะครับเด้งเลือดชุดใหญ่ขึ้นมาครับเราพยายามสโลว์ังคู่ต่อสู้ครับอีเซียเราอันตีไว้อยู่ไม่รู้ได้หรือเปล่าครับตัวนี้นะมินทอร์อืมเหลือนิดเดียวครับน่าเสียดายจริงครับตอนนี้หายไปทั้งแมปเลยนะครับพยายามดู ต่อตรงข้ามเลยนะอันฟ้าอยู่ในบัฟฟ้าครับแล้วพารามิดโผล่มาแบบนี้ค่อยๆเดินถอยออกมาก่อนครับดูตัวเองก่อนนะเพื่อนเก็บอันฟ้าได้ที่ีเรียบร้อยครับแบบนี้เพื่อนน่าจะได้เต่าเลยครับผมก็จะไม่ไปช่วยนะเพราะว่าตอนนี้มั่นใจครับว่ายังไงเพื่อนก็ได้เต่าอยู่แล้วนะครับมิโนทอร์เขายืนตรงนี้เขาก็ไม่สามารถที่จะไปช่วยป่าโซนได้เหมือนกันครับตอนนี้ความได้เปรียบเสียเปรียบเราค่อนข้างเสมอกันนะครับคนที่เดินโซนเนี่ยจะทำเอ,อเป็นเมดมากกว่านะที่ทําหน้าที่นะ ส่วนเราก็ยืนเลี้ยงไปเรื่อยครับโชคดีที่เจออีเซียเล่นเป็นด้วยนะครับธีสังเกตนะครับจังหวะว่าตัวของอีเฟียเนี่ยมีอันตรีหรือเปล่านะให้ทุกคนเนี่ยดูข้างๆรูปตัวละครด้านบนตรงกลางหน้าจอนะครับถ้ามันมีสีเขียวขึ้นเนี่ยแปลว่าอันตรีพร้อมใช้งานนะครับวิธีคอมโบงเราก็คือเราจะพยายามใช้สกิลสเนี่ยสโลว์ู่ต่อสู้ให้โดนนะครับในระยะนะแล้วค่อยให้อีเฟียเนี่ยอันตรีตามนะครับตอนนี้มานาหมดนะครับเดี๋ยวรอสกิลสองมาก่อนครับ เนี่ยอีเสียเขาอันตรีแล้วนะแต่ว่าเสียดายไปหน่อยครับที่ตัวสกิีสองเราเนี่ยมันยังใช้ไม่ได้ครับเมื่อกี้มานาหมดนะแล้วได้กดแก้วโอเอซิสมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับตอนนี้เราก็จะฮิวแรงขึ้นสิบสองเปอร์เซ็นต์นะมันก็จะทําให้ยืนง่ายตายยากขึ้นนะครับเนี่ยครับพยายามมาเดินเดินอยู่แถวแถวออกทางซ้ายนิดนึงนะครับฝั่งที่ติดแม่น้ำนะเวลามีศัตรูมาเราจะได้สโลเขาได้ก่อนนะครับไปตอนนี้มินอทอร์เหมือนว่าจะค่อนข้างการ่นแล้วมีอันฟ้ามาแบบนี้ครับสโลเขาไว้ก่อนนะ แต่ว่าอีเซียเขาจะถอยช้าไปหน่อยครับก็เลยโดนเลยครับแล้วมีอาร์มอนมาซ้อนแบบนี้เราพยายามมันตีฮิวไว้ครับสโลให้เพื่อนนิดนึงครับแต่ว่าสุดท้ายก็เยอะเกินไปครับเพื่อนก็เลยตายหมดเลยเราก็ตายด้วยครับก็เรียบร้อยเลยครับผู้ชมตอนนี้ป้อมเราแตกเป็นที่เรียบร้อยนะครับแต่ว่าเรายังอยู่ที่เดิมนะเราจะยังไม่ไปไหนนะครับจนกว่าเมทของเราเนี่ยโอ้ยขออภัยครับจนกว่าเอ็มเอ็มของเราเนี่ยจะเกิดนะครับก็มาตีปูเหมือนเดิมครับพยายามโซนเอ็มเอ็มฝั่งตรงข้ามเนี่ยออกไปนะโอเคตอนนี้อีเซียเราเดินแล้วครับเราเดินตามนะ เขาไปไหนเราไปด้วยนะครับจริงวิธีเดินเกมมันก็มีหลายรูปแบบนะครับคุณจะเลือกเดินตามใครก็ได้นะแต่ว่าเกมนี้ผมจะเน้นเลี้ยง mm เป็นพิเศษนะครับพารามงเราพยายามจะมาแบบนี้ครับมีมินทอร์มาด้วยนะแล้วมีอันตีู่ครับไม่ต้องกลัวนะแต่ว่าเล่นเนี่ยรักษายาอีกหนึงแล้วมินทอร์อนตีมันแบบนี้เราอันตีเพื่อนหนึ่งทีครับเราพยายามกดฮิวไว้กันดาเมจเบิร์ตนะครับให้เราเด้งเลือดคืนนะครับพยายามสโลว์คู่ต่อสู้ไว้ครับเราเก็บมาได้หนึ่งตัวสองตัวครับเหลืออีกตัวเดียวแบรร้อยยเลคับ ไฟนี้ได้มาสี่ตัวเลยครับจุดคุ้มเลยครับอันฟาอยู่ด้านบนครับมาครับย้อนมาดูช็อตไฟเมื่อกี้นะครับว่าเราเนี่ยมีวิธีการเล่นยังไงนะครับอันดับแรกก็คือโอเคดูแมพเห็นแล้วนะครับว่ามิโนทอร์เนี่ยกำลังจะลงมานะตอนนี้เราเห็นฟารามิดด้วยครับก็เลยสโลไว้แล้วเหมือนว่าเขาจะจ่ายสกิลค่อนข้างเยอะนะครับแล้วเราเนี่ยมารวมกันค่อนข้างเยอะแบบนี้มิโนทอร์เขาเห็นเขาว่าต้องทุบอยู่แล้วนะครับด้วยสัญชาตญยาณนะแล้วก็กดอันติหิ้วไว้เลยครับแล้วก็พยายามสกิลสองครับแล้วก็ จุดนี้ผมกดทางด้านของตัวบ่อหิวด้วยนะครับเพราะว่ามันจะทําให้เอฟเฟกการหิวของเราเนี่ยมันหิวได้หลายคนยิ่งขึ้นนะครับทำให้เวลาโดนดาเมจเบิร์ดเนี่ยเราจะไม่ตายง่ายๆนะครับมันเร่งเรื่งองค่อนข้างเยอะนะเวลาที่มีไฟหนัก,นกๆเวลาที่มีไฟเบิร์ดเราโดนลุมเป็นกองกันแบบนี้ยแนะนําให้กดตอนนั้นเลยนะครับมันจะช่วยเพื่อนเราได้มากๆนะครับแล้วก็มาตีบัฟฟ้าต่อนะครับเพราะว่าตอนนี้โอเคฝั่งตรงข้ามเ่ยค่อน ข้างที่จะเริ่มเกิดแล้วอันฟ้ามันแบบนี้เราถอยเลยนะครับพยายามรักษาระยะห่างตัวเองเนี่ยให้ออกจากตัวไฟเตอร์หรือว่าตัวเอสเินผ่ของข้าไม่ได้มากที่สุดนะครับแล้วก็ค่อยๆฮิวทางหน้าของตัวดาเมจเราไปเรื่อยๆนะวิธีเล่นมันไม่ค่อยยากครับสิ่งที่ยากก็คือการยืนตำแหน่งของตัวเรานั่นเองนะครับค่อยๆถอยออกมาเรื่อยๆครับทรอไว้เราจะยืนอยู่หลังตัวดาเมจนะครับนี่ครับลาปูลาปูพยายามจะเข้ามาลวงผมนะก็พยายามหลบเข้าไปครับตัวเรามันจะโดนอะไรแบบนี้อยู่แล้วนะครับลาล่นเอสเตอร์ครับ แต่ว่าเกมนี้เนี่ยค่อนข้างโชคดีครับพี่ว่าฝั่งตรงข้ามมันตัวหลวงค่อนข้างน้อยนะครับก็เลยรอดมาครับแล้วก็เป็นลาปูลาปูครับที่ตายเองนะเหลือม,มิอนคออยู่ป้อมนี้นะครับไม่รู้ว่าเพื่อนเนี่ยพยายามจะปิดเลยหรือเปล่าแต่ว่าเขาเป็นแทงที่มีหิวนะก็ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะผมว่าพยายามจะเดินเข้ามาบอกว่าเพื่อนเอาได้นะแต่ว่ามันก็ไม่ได้จริงๆครับเขาค่อนข้าง,างถึกแล้วก็หิวครับผมก็เลยปล่อยแล้วก็ไปดูทางหน้าของอีเซียดีกว่านะครับแล้วพยายามอันท่าตรงนี้เขาโดดเข้ามาครับเรากดอันตรีหิวไว้ก่อนนะ เพราะว่าเลือดตัวของวิเชตเทียนเหลือครึ่งหนึ่งแล้วครับเมื่อกี้แล้วทาน้าของอาร์มอนพยายามที่จะเข้าไปเก็บมิโนทอร์นะผมเห็นอีเซียเจ็บมาแบบนี้หันหลังไปฮิวให้เขาก่อนครับนิดนึงแล้วตรงนี้มีอาร์มอนเกือบตายครับฮิวเขาไว้นะแล้วก็เลยชนะอีกแล้วครับไฟนี้ครับเก็บมาได้3มตัวเลยครับต้องบอกเลยว่าแจมโบ้แจมบ้าจริงๆนะครับที่รอดมาได้นะตอนนี้หลอดกำลังจะเกิดแล้วนะครับเราก็ไม่มีใครให้ฮิวแล้วก็เลยขึ้นไปโซนทางด้านของเเลนบนนะครับช่วยํามาทครับ ลรปูระปูเขาก็ไม่กล้าเล่นนะเรามี3คน,นครับถ้าเขาก้าเข้ามาก็ไม่จะเป็นอะไรที่ไม่ค่อยฉลาดเท่าเท่าไหร่นะครับโอเคตอนนี้ก็เพื่อนไปไหนเราก็ไปด้วยนะครับตัวเรามันจะโซนไม่ได้เก่งมากนะครับสิ่งที่เรามีเนี่ยมันคือสโลนะครับนอกจากนั้นก็ไม่ค่อยมีอะไรละเรามีแค่สโลกับพีวับแต่ยังดีที่ว่า2อ,อย่างนี้ของเขาเนี่ยมันแรงมากนะครับเอาละตอนนี้อาร์มอนเนี่ยบอกว่าเอาหลอดได้แล้วนะครับแล้วก็จะเดินไปดูพร้อมเพื่อนนะ มีนทอยอยู่ตรงกลางครับกับออฟซิเดียมีอันฟ้ามาด้วยครับกำลังจะค่อยๆขึ้นผมเลยมาดักพุ่มนี้ไว้นะแล้วมีลาปูลาปูโดดขึ้นมาก่อนเพื่อนเลยครับเราเนี่ยครับไฟใหญ่แบบนี้เตรียมตัวกดอันติีได้เลยครับเราเขาเข้ามาแล้วแบบนี้ผมกดอันติีิวแล้วครับแล้วก็ไปสกิลหนึ่งใส่คนที่เลือดน้อยที่สุดครับตอนนี้กลางวงอันติีของอีเซียนี่กลางสวยมากครับแล้วมีบูชเชียนลงมาแบบนี้ครับโอ้โหต้องบอกเลยว่าหวานเจี๊ยบจริงๆครับเราจะเข้าไปพยายามกดฮิวว่าผมมองไม่เห็นอะไรเลยนะครับตอนนี้ครับ แถบคิวมันบังนะครับก็อีเซียเก็บมาได้อีกหนึ่งตัวครับยังไม่ตายครับตรงนี้ผมพยายามที่จะสโลมโนอทอไปแล้วเหมือนว่าจะไม่รอดแล้วก็เรียบร้อยครับเป็นคิวของเรานะคิวสุดท้ายครับแล้วก็ได้เอสหรือว่าเก็บเรียบไปเลยนะครับโอ้โหหมอยว่าตอนนี้ต้องชมอีเซียเลยนะครับเพราะว่าเขายืนกลางอันตีได้สวยมากครับทุกคนเนี่ยโดนตัวอันตีของเขาหมดเลยครับแล้วประจวบกับทางด้านของอันตีของบูเชคเทียนะครที่อันตีมาได้จังหวะสวยพอดีนะครับทำการสตาร์ทคู่ต่อสู้ที่อยู่ใน ระยะของอีเซียเนี่ยเต็มเลยนะครับตอนนี้เราปูรปูพยายามเข้ามาล้วงอีเซียนะครับเราก็ฮิวอันติช่วยเต็มที่ครับแต่ว่าเหมือนว่าจะเยอะเกินไปก็เลยไม่รอดแล้วครับเราเดินถอยออกมาเลยนะครับเราจะไม่เล่นคนเดียวนะถ้าเราอยู่คนเดียวแบบนี้ครับในความที่ว่าตัวเรามันไม่มีสกิลมูบิลิตี้เลยนะครับสิ่งเดียวที่มีก็คือฮิวกับสโลที่ผมบอกไว้นะครับก็พยายามเดินไปหาเพื่อนนะครับจะไม่เดินเข้าไปในป่าฝั่งตรงข้ามเลยครับ ตอนนี้คลิปกลางมานะชนแล้วนะครับตอนนี้ปิงผมขึ้นนะเดินๆไปกับเพื่อนเรื่อยๆครับมีมิโนทอต,ตรงนี้ครับจะไม่จ่ายสกิลเยอะมากนะอยู่ทามัดไว้ก่อน,นครับพยายามให้เพื่อนเนี่ยเลือดเต็มอยู่ตลอดเวลานะครับแล้วทางด้านบนเนี่ยมีอันฟ้ากับลาปูละปูครับรูมอาร์มอนอยู่นะปิงขึ้นค่อนข้างเยอะนะครับตอนนี้ต้องขออภัยด้วยนะครับแล้วมีท้านของฟารามิดเนี่ยเขามาเล่นค่อนข้างลึกนะครับ แต่ว่าพอเขาอยู่ในร่างนี้เนี่ยมันจะค่อนข้างถึกนะเพราะฉะนั้นแล้วดาเมจที่เราทาได้เนี่ยมันจะน้อยลงนะครับก็ต่อไปก็เท่านั้นครับอาจจะว่าอาจจะตัดเลือดได้นิดนึงครับก็เล่นๆแบบว่าเราจะไม่เดินเอาตัวเข้าไปถูนะครับอย่างที่บอกครับแล้วบูเชคเคียนเขาสกิ้อันตีมาโดน5ตัวแบบนี้ครับเปิดหมดเลยครับไปอยู่ในพุ่มนะอาร์มอนพยายามจะเข้าไปเก็บทางนั้นของฟารามีทับแล้วเขาอันตีไปแล้วตรงนี้มิวรอยเห็นอยู่เยอะแบบนี้ครับแล้วเขาคขมทุบหนึ่งทีผมรอกดอันตีนะครับรอเพื่อนเลื่นน้อยนิดนึงครับ แล้วกดฮิวมาแบบนี้เพื่อนก็ไม่เหลือเลือดให้รถแล้วครับเราฮิวแรงมากเลยนะครับไฟเสร็จเมื่อกี้เลือดเต็มทุกคนเลยครับได้มา3มตัวเลยนะครับมินทอครับลาปูลาปูแล้วก็ฟารามิแล้วตรงนี้มาเจออันฟ้าเขาพยายามที่จะล้วงเราอยู่ครับยังดีที่ว่าเรายังมีสกิลฮิวติดตัวอยู่นะครับไม่งั้นก็อาจจะไม่รอดแล้วครับแล้วด้วยความที่อันฟ้าเนี่ยมันไม่ได้เกิดมากด้วยนะครับไม่งั้นผมคงตายไปแล้วครับ ยิ่งตัวสกิลสองเราก็มีดาเมจอยู่นะครับอาจจะใช้สโลแล้วก็ใช้สร้างดาเมจเจ็บคิวคู่ต่อสู้ที่เลือดน้อยได้เหมือนกันครับหรืออันฟ่าเดยยียๆแบบนี้พยายามสโลไว้ครับก็ต้องให้เป็นหน้าที่เพื่อนนะที่จะตีป้อมครับเราทําได้แค่โซนศัตรตูออกไปนะไม่ใช่โซนด้วยความน่ากลัวของตัวละครด้วยนะครับโซนด้วยสกิลสองเราเนะเราอยู่นอกป้อมก็ใช้สกิลสองโซนอีกทีนึงครับถ้าเป็นแห้งตัวอื่นนี้อาจจะเอาตัวเดินเข้าไปหลังป้อมได้นะครับแต่ว่ากับเรามันไม่ใช่ครับเราตัวเรามันบางนะ มิโนทอพยายามจะโซนทางด้านของป่าม่วงอยู่นะครับเราแค่ไล่ก็พอนะครับไม่ต้องเล่นเยอะนะครับเพื่อนเราไม่อยู่นะเพื่อนเราอยู่ป่าแดงนะครับเล่นกัน2คนแบบนี้ก็โดนลุมตายเองนะครับตอนนี้หลอดเกิดแล้วนะครับทางด้านของบูเชคเทียนโดนเก็บไปเป็นที่เรียบร้อยครับเมื่อกี้พยายามจะกดอันติช่วยแต่ว่าตอนนี้ผมโดนอันพลาเองครับกดสกิลหนึ่งทิ้งไว้ก่อนแล้วอันติให้เพื่อนเลยแบบนี้ครับมิโนทอพยายามจะโดดเข้ามาเพราะหาจังหวะกดอันติแต่ว่าไม่โดนใครเลยนะรอบนี้บสวยเลยครับ แล้วก็เราเลงการช่วยเ m มไว้ก่อนนะเพราะเ่า MM เราแบกสุดแล้วครับยามเอ็เอสุดชีพทับโลไปที่ฝั่งเขาโดนนะครับแล้วก็เหลือฟารามิตตัวหนึ่งมาไล่เก็บเราแบบนี้ไม่รู้จะรอดหรือเปล่าพยายามจะเข้าช่วยเพื่อนอีกคนหนึ่งที่ยังรอดอยู่เป็นนางน้าของอาร์มอนนะครับแต่ว่าเขามาเยอะเกินขนาดนี้ก็ไม่รอดแล้วล่ะครับคุณผู้ชมโอ้โหเรียบร้อยเลยครับนี่ครับไม่น่าช่วยเพื่อนเยอะเกินไปเลยนะครับแต่ว่าก็เป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วล่ะทีนี้มาพูดถึงวิธีการ เลือกตัวฮิลเลอร์นะครับถ้าคุณเป็นคนที่ชอบเล่นซัพพอร์ตฮิลนะก็มันจะมีอยู่ประมาณ3ตัวให้เลือกนะครับระหว่างแองเจล่าครับแล้วกอ็อะไรอีกละ่ะฟอรลินนะครับแล้วก็เอสเตดนะอันนี้คือซับพอร์ตฮิวที่บางๆนะแล้วก็จะพูดถึงข้อดีข้อเสียที่ค่อนข้างแตกต่างกันของถามตัวนี้นะครับหนึ่งก็คือโอเคเราจะมาพูดถึงเรื่องของระยะกันก่อน,นครับเรื่องของระยะการฮิวเนี่ยแน่นอนว่าตัวของฟอรลินเนี่ยเขาจะฮิวได้ไกลกว่านะครับแล้วก็ฮิวได้หลายตัวนะส่วนของเอสเตดเนี่ยเขาจะ อยู่ได้ระยะใกล้แต่ว่าถ้าเป็นของแองเจล่าเนี่ยเขาจะเอ่อขึ้นอยู่กับเขาเรียกว่าอะไรล่ะตัวละครที่เราเกาะหัวนะครับโอเคพูดแค่นี้ก่อนนะครับตรงนี้มีไฟแล้วมันจะเกิดการบวกกันขึ้นพยายามยืนอยู่ตรงกลางไฟนะครับเพราะว่าเรากดบ่อน้ําอยู่นะแล้วท้าของอิตยเราเก็บคิวมาได้ครับตอนนี้ตายไปสีเหลือแค่คนเดียวคืออันฟ้านะครับเมื่อกี้มัวแต่จะพูดข้อดีข้อเสียนะครับโอเค เรามาวิเคราะห์ไฟนี้กันก่อนแล้วกันครับอัน,นแรกผมจะใช้สกิลสองในการเช็คพุ่มนะครับเจอมิโนทอร์ตรงนี้เขาพยายามจะโดดเข้ามานะแล้วเีวผมเห็นด้านบนเนี่ยทีมเราเนี่ยเหมือนจะโดนไฟคนระับผมเลยเปิดอันติรอเลยครับอันนี้ก็อาจจะเปิดเร็วไปนิดนึงนะครับแต่ว่ายังโชคดีที่ฝ่ายตรง้ามเนี่ยเขาเข้ามาเล่นในจังหวะที่ต่อเนื่องกันเลยนะครับผมก็โอเคเพื่อนโดนลุมยำแบบนี้เนี่ยเรากดบ่อน้ําฮิวให้อีกรอบหนึ่งนะครับทาให้เพื่อนเนี่ยโดนฮิวแรงขึ้นนะแล้วก็ไฟนี้ก็เลยไม่มีใครตายเลยนั่นเองนะครับ แล้วก็สิ่งที่อยากจะย้ำเพิ่มอย่างหนึ่งก็คือการยืนตำแหน่งของเราครับอันนี้คือสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะเราจะพยายามยืนเนี่ยให้เชื่อมเพื่อนได้เยอะมากที่สุดแล้วก็อยู่นอกระยะก,การโจมตีของศัตรูนะครับก็คือผมจะยืนเฉียงออกมานะครับอยู่ข้างหลังนะเฉียงกึ่งหลังที่มันไม่โดนดาเมจนะครับก็จะค่อยๆยฮิวเพื่อนร่วมทีมได้แบบนี้เรื่อยโดยที่ไม่มีใครมาเล็งเราครับหรือว่าถ้ามีคนมาเล็งเราเนี่ยเราก็จะสามารถถอยได้ค่อนข้างเร็วนั่นเองนะครับ โอเคทีนี้เราจะมาพูดต่อเรื่องอข้อดีข้อเสียตัวละครนะครับนอกจากระยะแล้วเนี่ยถ้าเรียบถ้าเทียบความแรงการฮิวมเนี่ยเอสเตดผมจะให้เหมาะกับทีมแบบทีมไฟที่สุดนะครับหรือว่าถ้าเป็นโซโล่เพลเยอร์ถ้าเป็นเน้นคนเดียวเนี่ยแนะนำแองเจล่านะครับแล้วก็ถ้าทีมที่เน้นตัวละครเข้าออกเยอะๆก็แนะนำฟอร l ลินนะครับก็จบแค่นีทีเรียบร้อยนะครับยังพูดไม่จบเลยนะครับก็ ผมว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์มากก็น้อยนะครัสำหรับคนที่กําลังหัดเล่นเอสเตทในตําแหน่งโรมิงนะครับอันนี้ก็เป็นสไตล์การเล่นของผมเองนะครับสำหรับเมนเอสเตทเนี่ยมีอะไรแนะนําเพิ่มเติมนะสามารถคอมเมนต์บอกเพื่อนๆไว้ที่ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับมันจะเป็นประโยชน์ต่อทุกคนมากๆเลยนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับตัวต่อไปอยากได้ตัวอะไรสามารถขอมาได้เลยนะครับสวัสดีครับผม แนะนำตัวหน่ทีผมชื่อบอบนะครับชอบเล่นโลมในมบายเลเจนเป็นหลักนะครับแล้วก็จะเอาเทคนิคแนวทางการเล่นมาแชร์ให้ทุกคนดูนะครับ mm hmm. ถ้าใครที่ชอบนะครับฝากกด subscribe like แชร์เพื่อเป็นกําลังใจให้กันด้วยนะครับ mm hmm. แล้วผมจะมาอัปคลิปสอนเล่นโรมแบบนี้ทุก,ทกสัปดาห์นะครับขอบคุณครับ